ตอนนี้มิตตี้ข้างหน้าเรากำลังปา nade กันอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะย่องมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปเนี่ย เขาอาจจะใส่หูฟังดีแล้วก็ฟังเสียงเท้าเราได้นะครับ แนะนำว่าถ้าเจอศัตรูตรงไหนผมแนะนำย่องไปได้ย่องไปเลยนะครับ ถึงจะเป็นร้อยเมตรก็เถอะ ถ้าเกิดเราได้เปรียบกว่ายังไงก็ดีกว่านะครับทุกคน แต่ผมจะย่องไปเลยนะครับ คือผมย่องจนถึงตรงนี้เลยทุกคน ย่องโคตรนานเลยนะครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงเดินเลยนะครับ ผมว่าเขาอาจจะนิ่งได้นะครับ นี่เดี๋ยวนะ เสียงซ้ายนะ เหมือนเสียงหญ้านะครับ ข้างหน้าเรานะครับ นี่ไง โอเค เอ้า ในนี้ก็มีด้วยนะครับ ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวยิงเช็คก่อนนะครับ น่าจะในห้องแน่เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องปา nade เข้าไปนะครับ เอ็ม เค ทู น่าจะเข้าได้อยู่นะครับ นี่ไง ร่องนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ โอเค เงียบไปเลยนะครับเสียง น่าจะ <laughs> น่าจะกลับบ่อไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ โซนหน้า ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวปา nade เช็คนะครับ ผมว่าน่าอยู่หลังนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวข้างหน้าผมก็มี เสียงมาชิดแล้วนะครับ กลัวยิงลูกหมดมาก โอเคนะครับ ผมใช้ลูกสาวนะครับ เราต้องพยายามเล็งหัวไว้นะครับ ไม่งั้นเราเล่นยากนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว nade อะไรเนี่ย โอเค nade off นะครับ nade off มันระยะไม่เยอะมากนะครับ โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย โผล่นิดเดียวไม่จะร่วง อยู่ข้างในนะครับ เหมือนเขาจะขว้าง nade นะครับ อุ้ย โอ้โห ไม่ตาย หมวกอะไรวะนะ หมวกหกเหรอ หรือหมวกห้า ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ไม่โดนนะครับ ถ้าอยู่ในรถน่า น่าจะปา off ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าปา off ยังไงก็โดนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก grenade เอ็ม เค ทู เนี่ย ถ้าเกิดมันอยู่ซอกแอบได้คือจบเลยนะครับ ผมไม่มี off ด้วยนะครับ อาจจะต้องเล่นไล่นะครับ ไม่งั้นเขาปั๊มยาได้แล้วผมเล่นยากนะครับ ไม่กล้าวัดสุดด้วยนะ <laughs> ปืนเขาดีเกินอ่ะ เขายิงผมนิดเดียวผมจะตายอ่ะ อุ๊ย ปาอะไรเนี่ย วิ่งกลับก่อนนะครับ เราเล่นสุดไม่ได้นะครับ เพื่อนยิงเจ็บละ โอ้โห นี่ขนาดเพื่อนยิงเจ็บอ่ะเนี่ย เล่นสุดไม่ได้นะครับ ปืนเขาดีเกิน ไม่โดนเลยนะครับ ต้องเล่นละ โอเค เพื่อนยิงตายแล้วนะครับ คือมันมีตี้อีกตี้หนึ่งอยู่ข้างๆผมนะ <laughs> เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะว่าปืนอะไร เขาไม่ได้สู้เลยนะครับ โอ้โห เอช โฟร์ สิบหก ด้วย มาเลยขอปืน แล้วก็หมวกห้านะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหมวกเราก่อนนะครับ โอเค ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคน